เอากินเบิ่งกินเบิ่ง คนถ่ายกับอัน กับไอ้ผู้กินนี่ผู้ใดสิเมื่อยก่อนกันเอา แข่งกันเบิ่งเฮา แข่งกันเบิ่งผู้ถ่ายกับผู้กินเอาผู้ใดสิเมื่อยก่อนกัน แต่ที่แน่ๆผู้ถ่ายปวดเอ็นคอแล้วตอนนี้ ปวดเอ็นคอเบิดแล้วเดี๋ยวนี้แหงนคักแหงนแน่ มีสองตัวเด้ออีกตัวหนึ่งได้ยินแต่เสียงแก๊ดๆอยู่นะ ขาประจำเพิ่นเฝ้าอยู่นี่ละ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาปันเซเว่นอีเลฟเว่น โอ้ยอ้าวอ้าว เออได้กินนะมือมับมือมับอยู่พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะฮอดเนื้อในแล้วติเนาะ รูปไรเปลือกแห้งๆก็สิอัน ลัดขั้นตอนการปอกเปลือกออก ก็สิเหลือแต่ขั้นตอนแทะเปลือกแข็งๆหมดเท่านี้ พุ่นน่ะฟ้าวกินตุนไว้อีหลา อีหลาบักหลาฟ้าวกินตุนไว้ พู้นพู้นพู้น โอ้ยคือสิแซ่บคักอีหลีล่ะเนาะ พู้นน่ะพู้นน่ะ เอาสู้กันเบิ่งเฮาคนถ่ายกับคนกิน คนถ่ายก็เริ่มปวดเอ็นคอแล้ว เอาเบิ่งคนกินสิฮอดจักนาทีเอา ยาวๆไปเฮายาวๆไปเอา เอาสู้กันเบิ่งเฮา ไผสิเก่งกว่ากันเอา ระหว่างคนกับกระรอกไผสิเก่งกว่ากันเอาเบิ่ง ไผสิปวดเอ็นคอกว่ากัน เอ้าแทะอยู่ไสน้อได้ยินแต่เสียงอีกตัวหนึ่ง แกดแกดแกดอยู่ เอาเอาตัวนี้ก่อนอีกตัวนั้นเอาไว้ก่อน กระรอกคนละตัว สู้กันเบิ่งเฮา คนกับกระรอกไผสิเก่งกว่ากัน เอาเบิ่ง <laughs> ที่แน่ๆนี่ ผู้ถ่ายนี่ปวดเอ็นคอแล้วตอนนี้ เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา สองนาทีกว่าไปแล้วเอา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 เบิ่ง ไผสิเก่งกว่ากัน เอาเบิ่งติล่ะเอา เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่ง กินคักกินแน่อืม พุ่นน่ะ อยากรู้รสชาติเด้เนาะมันเป็นแนวจั่งใดมันมันบ่หรือว่าแนวจั่งใด มันมันหรือมันเป็นแนวจั่งใด คือกินดีแท้ พุ่นน่ะมุมับมุมับอยู่ดอกพุ่นน่ะ แทะเอาจนเบิดเลยเด้อ ได้ยินบ่อีกเสียงตัวหนึ่งเดี๋ยวสิเงียบให้ฟังเสียงเด้อมีสองตัวเด้ ถ้าฟังเด้อ หายละเสียงเสียงอีกตัวหนึ่งหายแล้วได้ยินแต่แก๊ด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 อยู่เพิ่นไปเห็นอยู่คนละหม้องเพิ่นเอาเบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งสิกินแล้วง่ายบ่ปวดเอ็นคอแล้วผู้ถ่ายก็ได้ปวดคอแล้วปวดคอแล้วคนถ่ายบ่ไหวแล้วคนถ่ายก็แย่แล้วนะเมื่อไหร่เจ้าจะกินเสร็จคนถ่ายเริ่มปวดเอ็นคอแล้วเด้อหาฟ้าวกินให้แม่สิสี่นาทีแล้วเนี่ยฟ้าวกินไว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 ยำเขายำเขาปวดเอ็นคอแล้วปวดงอนต่อแล้วนะคนถ่ายนี่คนถ่ายเริ่มจะบ่ไหวแล้วเด้มีการแนมมีการแนมมาเบิ่งอีกฟ้าวโชว์สเต็ปการกินนั่นนะเออเอาไปไว้ยาวๆถ่ายให้เจ้ายาวๆด้วยนี่อีกโดนได้สิบ่ได้พ้อกันเฮานี่หนาวมาแล้วกินลงไปเอาเบิ่งเจ้าสิใช้เวลาจักนาทีเอาเบิ่งโอ้ยข้อยปวดเอ็นคอนำเจ้าเอากินเบิ่งเจ้ากินเบิ่งเอาเอาเบิ่งสิไปจบจักนาทีเอาเอาไปวิดีโอนี่มีแต่ของเจ้าผู้เดียวนี่ล่ะเอาเบิ่งเอาเบิ่งอีกตัวหนึ่งก็ยำแกดแกดอยู่ทางไหนอันดูเอาถ่ายของเจ้านี่ให้ยาวๆไปเลยยามใดเจ้าสิกินเบิดเอาเบิ่งติล่ะเอาเบิ่งอืมยาวๆไปเลยนี่นี่นี่เอาเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งไปละห้านาทีกว่าแล้วเจ้าเอาเบิ่งติล่ะเอาเจ้าสิแล้วจักนาทีเบิดแล้วบ่ใกล้แล้วเว้ยใกล้แล้วนี่แนมเบิ่งทรงนี่คือสิใกล้แล้วล่ะนี่ใกล้แล้วล่ะพี่น้องเหลือบ่หลายดอกแนมเบิ่งทรงหั่นเดี๋ยวก็หนีเท่านั้นล่ะบัดนี้มาสิหกนาทีแล้วบัดนี้เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอายาวๆเบิ่งเจ้าสิไปจักนาทีเอาที่แน่ๆผู้ถ่ายสิตายแล้วตอนนี้ผู้ถ่ายแย่แล้วหกนาทีแล้วนี่โอ้ยฟ้าวแล้วเถินท่านผู้ชมก็ขี้คร้านเบิ่งเจ้าเลยเด้แนวนี่กินบ่แล้วจักเทื่อนี่เบิดแล้วยังโอ้ยยังต่ออีกอยู่เนาะ โอ้ยข้อยปวดเอ็นคอนำเจ้า หกนาทีไปแล้วนี่เอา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 เบิ่ง เอาให้เจ้ายาวๆเลยวิดีโอนี่เอา เอาเบิ่ง เอาเบิ่งดูเอา เอาเบิ่ง คนกับกระรอก ผู้ใดสิตุยก่อนกันเอา คนกับกระรอกแข่งกันเบิ่งไผสิตุยก่อนกัน เอ็นคอคนสิตุยก่อนหรือแขวอันกระรอกสิตุยก่อนเอา เอาแข่งกันเบิ่งเฮา เอา เอาเบิ่ง เจ็ดนาทีแล้วบัดเทื่อนี้ เอาเบิ่งติล่ะเอา สิกินโดนปานใดเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้เจ็ดนาทีสิบสี่นาสิบ เจ็ดนาที สิบแปดวินาทีเอาเอาไป เอาติล่ะเอา จักคนจักกระรอกสิตุยก่อนกันเอ็นคอปวดไปเบิดแล้วตอนนี้ โอ้ย ไผสิเก่งกว่ากันเอาเอาเอาเบิ่ง ระวังแขวกระรอกกับเอ็นคอคนถ่ายนี่เอา ไผสิตุยก่อนกัน เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเอาเบิ่งงานนี่เอาแข่งกันเบิ่งเฮา ที่สุดของที่สุดนะเฮาเอา แข่งกันคักๆ เดี๋ยวสิบ่ได้เจอกันอีกโดนนะเฮาหน้าหนาวเข้ามาแล้วบัดเทื่อนี้ หมู่เจ้าก็จักไปอยู่ไสล่ะข้อยก็จำศีลอยู่บ้านแล้วบัดเทื่อนี้บ่พ้อกันนะเฮา แปดนาทีผ่านไป แปดนาทีสิบสองวินาที เอาเบิ่งเอาเบิ่ง ไผสิเก่งกว่ากันคนกับกระรอก เอาเบิ่งดู วิดีโอนี้เป็นของเจ้าคนเดียว เอาไปเอาไปแล้วล่ะบ่ แล้วยัง ห่วยมันนานแล้วแท้เบิดแล้วนั่นนั่นหนีบัดหนีแหม เบิดแล้วนั่น เบิดแล้วนั่นพลิกไปพลิกมาอยู่เบิดแล้วนั่นนั่นนั่น ไปสิหนีก็หนีบัดนี้ ไปหาอันใหม่พอแล้วพอแล้วไป พอพอพอ มันหมดแล้วพอไปหาลูกใหม่ไป หาลูกใหม่ไปเร็ว เก้านาทีไปแล้วตอนนี้นะ เบิดแล้วนั่นนั่นหนีแล้วบัดนี้หนีแล้วบัดนี้เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วหนีนั่นบัดนั่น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  นั่นนะ หนีแล้วบัดนี้นั่น ไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น